วิธีการกำหนดราคาขายและกำไรที่คุณจะได้รับจากการลงทุนในแฟรนไชส์ Lookchinjang ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โรมนาสว่างล้ำนะคะ CMO บริษัท Foodamoment จำกัดค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ทำเล และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุนแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์มามากกว่า 12 ปีนะคะสำหรับ Lookchinjung Customer Care ใน EP นี้เราจะมาแนะนำวิธีการกำหนดราคาขายและกำไรที่คุณจะได้รับจากการลงทุนในแฟรนไชส์ Lookchinjang ค่ะสำหรับแฟรนไชส์ Lookchinjang นั้นเราจะมีสินค้าหลักอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือในส่วนของลูกชิ้นปลาภายใต้แบรนด์ว่า Lookchinjang หรือว่าสินค้าตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวที่ 2 คือลูกชิ้นกรอบยากุซ่าค่ะ ลูกชิ้นกรอบกลมเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะสำหรับสินค้า 2 ตัวนี้นะคะ จะมีราคาการขายที่แตกต่างกันไป และก็จำนวนชิ้นจำนวนลูกในแต่ละโลที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่มีการลงทุนแฟรนไชส์กับ Lookchinjang ค่ะ สามารถรับสินค้าได้ในราคาต้นทุนอยู่ที่ 80 บาทนะคะสำหรับ Lookchinjang ค่ะ ราคาส่ง 80 บาท 1 โล มีจำนวน 38-42 ลูกนะคะ ส่วนลูกชิ้นยากุซ่าค่ะ จะส่งอยู่ที่ในราคา 80 บาท 1 โลจะมีลูกชิ้นอยู่ที่ 100 ลูกนะคะกำไรที่คุณสามารถทำได้นั้น สามารถทำได้ 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือการขายยกโลนะคะ หรือว่าการขายสดให้ลูกค้ากลับไปทานที่บ้านนั่นเองค่ะกับส่วนที่ 2 คือการขายปลีกใส่ถุงแบบนี้ หรือใส่กล่องแบบนี้ให้ลูกค้าซื้อทานบนรถนะคะ หรือว่าทานระหว่างเดินทางค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ เรามาดูในส่วนของกำไรส่วนแรกนะคะ ในส่วนของ Lookchinjang ที่เรามีการจัดส่งลูกค้าในราคา 80 บาทนั้นนะคะ คุณสามารถนำไปขายส่งได้นะคะ ในราคา 200 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้กำไรทันทีเลย 120 บาทต่อโลนะคะ ในส่วนของลูกชิ้นกรอบยากุซ่าค่ะ เราจะส่งในราคาต้นทุน 80 บาท คุณสามารถขายได้ในราคา 200 บาท ได้กำไรทันที 120 บาท นี่คือกำไรส่วนแรกนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มนั้นนะคะ เราก็จะมีทั้งหมด 2 ไซส์ด้วยกันค่ะ ก็คือไซส์ 1,000 กรัม หรือว่า 1 กิโลนะคะ และไซส์สำหรับพกพา 300 กรัมนั่นเองค่ะ ราคาจัดส่งอยู่ที่ 35 บาท ลูกค้าสามารถนำไปขายปลีกได้ในราคา 60 บาทนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถจะเก็บได้นานสูงสุดถึง 2 เดือนนะคะ ตัวพกพานะคะ เราจะส่งลูกค้าแฟรนไชส์อยู่ที่ราคา 20 บาท สามารถนำไปขายได้ในถุงละ 35 บาท ได้กำไรเลยทันที 15 บาทค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูวิธีการขายหน้าร้านกรณีที่เราทอดขายปลีกให้กับคุณลูกค้านะคะ ว่าเราควรจะขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ตกลูกละเท่าไหร่นะคะ วันนี้ถ้าเกิดลูกค้าที่ ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วนะคะเรากำหนดราคามาตรฐานให้ขายอยู่ที่ถุงละ30 บาทขั้นต่ำนะคะโดยลูกค้าที่สั่งซื้อ30 บาทนั้นเราจะทำการจัดใส่ถุง ฟู้ดเกรดแบบนี้ให้นะคะกรณีลูกค้าที่สั่งซื้อ50 บาททางสาขาจะทำการจัดใส่กล่องให้แบบนี้นะคะและกรณีที่สั่งซื้อ100 บาทค่ะทางสาขาจะ จัดใส่กล่องให้แบบนี้หรือจะเป็นกล่องเล็ก2กล่องก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละสาขานะคะในส่วนของการขาย Lookchinjung นั้นค่ะนะคะเรากำหนดราคามาตรฐานให้ขายอยู่ที่ลูกละ6 บาทนะคะสามารถตัดครึ่งได้เพื่ออำนวยความสะดวกในการทานให้กับคุณลูกค้าค่ะส่วนลูกชิ้นยากุซ่านะคะกำหนดราคาขายอยู่ที่ราคาลูกละ3 บาทค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณลูกค้ามาสั่งซื้อเราอยู่ที่30 บาทคุณสามารถใส่ Lookchinjung ได้ทั้งหมด5ลูกด้วยกันนะคะหรือสามารถตัดครึ่งเป็นจำนวน10 ชิ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะใช้คำว่า10 ชิ้นก็ได้หรือจะใช้คำว่า5ลูกก็ได้นะคะจะยกตัวอย่าง ถ้าลูกค้ามาสั่งซื้อ30 บาทในกรณีของยากุซ่านะคะสามารถใส่ได้เลยทั้งหมด10 ลูกค่ะ นี่คือกรณีที่ลูกค้าซื้อ30 บาทนะคะของลูกชิ้นยากุซ่าค่ะ แต่ถ้าวันนี้ลูกค้าสั่งซื้อในส่วนของ Lookchinjung ราคา30 บาทนะคะ ก็สามารถใส่ไปได้เลยค่ะ5ลูกนะคะ แบบนี้นะคะหรือเราจะทำการตัดครึ่ง แบบนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นทั้งหมด10 ชิ้นด้วยกันค่ะ ก็จะสามารถใส่ได้2แบบด้วยกันนะคะแบบนี้ค่ะ ราคาที่เรา บอกหรือว่าแจ้งในคลิปนี้นะคะคือราคามาตรฐานที่ทางบริษัทได้ทำการจัดจำหน่ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้ลูกค้าสั่งซื้อ30 บาทในส่วนของยากุซ่าก็จะใส่ทั้งหมด10 ลูกค่ะตกลูกละ3 บาทนะคะกรณีที่สั่งเป็น Lookchinjung ค่ะเราจะขายอยู่ที่ลูกละ6 บาทนะคะสามารถบริการได้2แบบเลยก็คือแบบตัดครึ่งนะคะหรือแบบไม่ตัดครึ่งก็ได้ค่ะกรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อ50 บาทนะคะ เราสามารถใส่ตามจำนวนได้เลยนะคะ ถ้า3ลูกหมายความว่า18 บาทแล้วนะคะ และบวก ลูกชิ้นยากุซ่าอีกลูกละ3 บาทบวกตามจำนวนเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ วิธีการใส่กล่องให้ใส่ที่ 50 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากรู้ว่าคุณจะต้องใส่จำนวนกี่ลูก ให้ลองนับจำนวนของราคาสินค้าค่ะ Lookchinjung อยู่ที่ลูกละ 6 บาทนะคะ ถ้านับเป็นชิ้นก็คือ 2 ชิ้นค่ะ โดยการตัดครึ่งนะคะ ถ้าเป็นยากุซ่าลูกละ 3 บาทค่ะ ใส่ให้ครบตามจำนวน 50 บาท 60 บาท 70 บาท 80 บาท ตามที่ลูกค้าสั่งได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มค่ะ คุณสามารถให้บริการลูกค้าแบบนี้ได้นะคะ นี่คือถุงขนาดไซส์ 7x10 ที่เราหาซื้อได้ตามแมคโครทั่วไปค่ะ ขวดน้ำจิ้มตัวนี้นะคะ คือขวดน้ำจิ้มที่ นำน้ำจิ้มแซ่บมาใส่ 1 ถุงค่ะ วิธีการใส่น้ำจิ้มก็ง่ายมากค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ยางนะคะ แล้วบีบลงไปค่ะ แล้วปิดถุงซิปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนำถุง หูหิ้วค่ะ มาใส่ซ้อนให้กับคุณลูกค้า โดยที่ไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการระบายความร้อนค่ะ และส่วนมากลูกค้าก็จะทานเลยบนรถนะคะ แล้วนำน้ำจิ้มใส่แบบนี้ค่ะ พร้อมกับไม้จิ้มเบอร์ 7 ที่เราแนะนำแบบนี้ในราคา 50 บาทค่ะ และกรณี 30 บาทนะคะ สามารถนำใส่แบบนี้ค่ะ และนำไม้ใส่แบบนี้ให้ลูกค้าสามารถหิ้วถือถุงขึ้นรถได้เลยนะคะ นี่คือวิธีการขาย Lookchinjung และลูกชิ้นกรอบยากุซ่าซึ่งเป็นสินค้าหลักในเครือของเรานั่นเองนะคะ ส่วนราคาขายในแต่ละสาขานั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในเรื่องของค่าที่ ปัจจัยในเรื่องของค่าแรงพนักงานนะคะ และปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นการกำหนดราคาขายแบบนี้อาจจะมีการเพิ่มหรือลดลง ตามปัจจัยของแต่ละสาขานั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ลงทุนสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาขอคำแนะนำจากทางบริษัทได้นะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ